กรมการพัฒนาชุมชนได้ให้ความสำคัญในการเสริมสร้างผู้นำชุมชน โดยการพัฒนาศักยภาพผู้นำชุมชน เพื่อเสริมสร้างความเข้มแข็งของชุมชนในระดับต่างๆ ให้ผู้นำชุมชน มีความรู้คู่คุณธรรม สามารถบริหารจัดการชุมชนของตนเองได้ และเป็นกำลังหลักในการขับเคลื่อนการดำเนินงานพัฒนาชุมชนในพื้นที่ ขับเคลื่อนกิจกรรมการพัฒนาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และส่งเสริมความเข้มแข็งของชุมชน ซึ่งได้ไปสนับสนุนนโยบายรัฐบาล ที่มุ่งสืบสาน รักษา ต่อยอด และพัฒนาประเทศ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และหลักการทรงงานตามภูมิสังคม ระเบิดจากข้างใน เข้าใจ เข้าถึง และพัฒนาของพระบาทสมเด็จพระชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรร่วมกับแนวคิดการพัฒนาพื้นที่ บูรณาการกับทุกภาคส่วน ตามแบบ บวร บ้าน วัด ราชการ ปัจจุบันจากสถานการณ์วิกฤตการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า พบว่าประเทศไทยมีผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้น ได้ส่งผลกระทบต่อวิถีชีวิตของผู้คนในทุกๆด้าน และทำให้เกิดภาวะปกติแบบใหม่หรือ New Normal ที่ต้องหันมาพึ่งพาตนเอง เพื่อลดการแพร่ระบาด นำไปสู่การช่วยเหลือของชุมชนในระยะยาว ดังนั้น เพื่อรองรับสถานการณ์วิกฤตการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า กรมการพัฒนาชุมชน เห็นความสำคัญของการที่พี่น้องประชาชน โดยเฉพาะผู้นำการเปลี่ยนแปลง ต้องลุกขึ้นมาผนึกกำลังเพื่อต่อสู้ และผ่านสถานการณ์วิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกัน การเรียนรู้ในหัวข้อการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาสู่การปฏิบัติวิชาการบริหารจัดการดิน น้ำ ป่า และประกาศเจตนารมณ์เนื่องในวันดินโลก เรียนรู้เขาด้วยการชมคลิปโก่งธนูโมเดล และถอดบทเรียนความสำเร็จ เรียนรู้เราด้วยกิจกรรมวิเคราะห์หมู่บ้าน โซวอต ด้วยใบงานปิดหมู่บ้านสามเดือนพวกเราอยู่ได้ และจัดทำแผนปฏิบัติการของตำบลบ้านพี่ และของตำบลเมืองน้อง เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร
ผู้นำการเปลี่ยนแปลงตำบลทรงธรรม สร้างความมั่นคงทางอาหาร ตำบลทรงธรรมปิดหมู่บ้านสามเดือน เราอยู่ได้เฮ้